สวัสดีค่ะ วันนี้สวนผักไทยในอิงแลนด์จะเอาวิธีปรุงดิน ปลูกมะเขือดกๆมาฝากเพื่อนๆในเมืองหนาวทุกๆคนนะคะ มะเขือปลูกในเมืองหนาวเป็นผักที่ยากที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆจะปลูกมะเขือนะคะ สิ่งที่จะเตรียมไว้นะคะ ที่ที่ตรวจวัดค่า pH ของดินค่ะ สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าหากดินไม่ถูกต้อง เอ่อ มะเขือก็จะไม่ไม่ติดลูกเลยนะคะ เราจะปลูกในกระถางนะคะ กระถาง สิบห้า ลิตรค่ะ เพราะว่าปลูกในกระถางปุ๋ย เอ่อ จะได้ไม่เปลืองปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็อยู่ในกระถางค่ะ และมะเขือก็จะติดลูกเยอะกว่าปลูกลงดินนะคะ เรามีที่น้อยนะคะ และปลูกในกระถางก็สามารถยกย้ายได้ง่ายด้วยค่ะ เรามาลงมือปรุงดินกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดินที่เราปลูกนะคะ เอ่อ เราจะขุดดินร่วนจากในสวนค่ะ แล้วก็มาผสม เอ่อ ปุ๋ยคอกที่เราหมักเองเอาไว้นะคะ หมักข้ามปี ก็ดิน ดินร่วนสามส่วนนะคะ แล้วก็ดิน ดินที่ปุ๋ยหมักเองนะคะ หนึ่งส่วน เราปลูกมะเขือมาสามปีแล้วค่ะ ที่ปีแรกๆนะคะ เราปลูกร้อยต้นนะคะ มะเขือของเราได้ต้นละลูก เราไม่ท้อนะคะ ปีต่อมาเราเลย เอ่อ คิดว่าต้องทำอะไรผิดแน่นอน ก็เลยซื้อ เอ่อ เครื่องวัดดินมาค่ะ มาตรวจดูว่า เอ๊ะ ทำไม เอ่อ มะเขือเราก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรครบทุกอย่าง ทำไมไม่ติดลูก เราก็เลยวัดค่าของดินนะคะ pH ของเรา เจ็ด ค่ะ เจ็ด ก็ไม่ใช่ว่าเร็วนะคะ เจ็ด คือปุ๋ยเยอะเกินและดินก็ธรรมชาติเกินไป เราต้องปรับ เอ่อ สภาพของดินนะคะ ปรับให้มัน เอ่อ ต่ำกว่า เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้นะคะว่าปรับสภาพดิน เอ่อ ใช้อะไรปรับนะคะ มีสารเคมีตัวไหนนะคะ วิธี เอ่อ ผสมดินนะคะ เรา เราใส่ เอ่อ ปุ๋ยคอกนะคะ จะเป็นขี้ม้าหรือขี้วัวอัดเม็ดที่ซื้อได้ตามร้าน เราใช้ขี้ไก่นะคะ เราหาได้ขี้ไก่อัดเม็ดค่ะ และปุ๋ยที่เราใส่เพิ่มนะคะ ดินร่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกที่เราหมักเอง เราก็จะเพิ่มขี้ไก่อัดเม็ด และปุ๋ยกระดูกปลา ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยกระดูกปลาก็คือเอ่อท่าทางคล้ายๆกับรำข้าวที่เห็นนะคะ เป็นปุ๋ยที่เอ่อปล่อยปล่อยสารอาหารช้านะคะ คือปล่อยทีละนิดทีละนิดนะที่ที่ผักพืชที่เราต้องการนะคะ และปุ๋ยเม็ดก็จะให้ ปล่อยสารเคมี สารอาหารให้ผักของเราไวไวกว่าปุ๋ยอย่างอื่นนะคะ หากเราปรุงดินเองนะคะ เราต้องทิ้งเอาไว้ประมาณ สาม วันถึง เจ็ด วันหรือนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากเราซื้อดินถุงนะคะ ดินถุงชื่อ Ericaceous นะคะ ถุงที่เห็นสีชมพู เอ่อจะต้องเรียกว่า Ericaceous นะคะ เป็นดิน ชนิดนี้ที่เราค้นศึกษามาเป็นดิน เขาเรียกดินเปรี้ยวนะคะ ดินเปรี้ยวคือ acid soil นะคะเพื่อนๆ และดินชนิดนี้ก็เหมาะสมกับปลูกมะเขือ ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกผักได้หลายๆอย่างนะคะ เพราะดินเขาปรับสภาพมาแล้ว แล้วเขาก็ใส่สารอาหารมาครบถ้วน แต่ถ้าเราปลูกมะเขือนะคะ ถ้าปลูกเยอะเหมือนเราก็เอามาผสมดินในสวนของเราก็ได้ค่ะ เอามาผสมเพิ่มกับปุ๋ยที่เรามี ก็ก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ เพราะเราทำมาแล้วมะเขือของเราก็ดกเหมือนเดิมนะคะ และก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ แต่หากเพื่อนๆหาซื้อได้ช่วงนี้ก็ ซื้อเลยนะคะ มะเขือได้ได้กินมะเขือแน่ๆเลยค่ะ หากใช้ดินถุงสีชมพูที่ซื้อมานะคะ ไม่ต้องหมักข้ามไว้เหมือนเหมือนเหมือนที่เรา หมักเองในสวนนะคะ ลงต้นกล้าได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกกล้าของเรางามงามนะคะเพื่อนๆ ลูกกล้าเราจะงามมากเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้ปุ๋ย ถูก ถูกวิธีนะคะ ปุ๋ยชนิดนี้เป็นปุ๋ยของบริษัทเจมแพ็กซ์นะคะ เป็นปุ๋ยไนโตรค่ะ เร่งรากเร่งใบนะคะ ปุ๋ยชนิดนี้สามารถลดพวกผักกินใบนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้นะคะว่าปุ๋ยชนิดนี้ ชื่ออะไร เพราะว่าหาซื้อได้ ทุกประเทศค่ะ แต่ว่าเอา ที่อยู่ต่างประเทศ ก็ไป Google เองนะคะ ที่ที่อังกฤษเขาเรียก เจมแพ็ก นะคะ เบอร์สองค่ะ เพราะเขามีหลายเบอร์นะคะ เราก็ต้องใช้ให้ถูกถูกถูกชนิดของมันค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้ดินสำเร็จรูปนะคะ ก็สามารถลงลูกกล้าได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศที่นี่แปรปรวนมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนหนาว กลางวันก็ร้อน เอ่อ ปกตินะคะ เราจะเอา เอ่อ ต้นกล้าผักหลายๆชนิดของเราปลูกข้างนอกได้แล้ว แต่ปีนี้ เราไม่กล้าเอาออกค่ะ ไม่กล้าเสี่ยงเสียดายนะคะ เพราะว่า เอ่อ ต่อไปนี้ในอนาคต ลูกกล้าผัก เมล็ดผักมาจากเมืองไทยก็คงจะหายากนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเทคแคร์กันหน่อยนะคะ เทคนิควิธีการปลูกมะเขือของเรานะคะ ที่เราศึกษามา ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มะเขือกำลังเจริญเติบโต ต้องการความร้อนและต้องการปุ๋ยนะคะ วิธีดูแลก็ เอ่อ เพื่อนๆรดน้ำ รดน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะ เพราะมะเขือชอบน้ำ แล้วก็ให้ปุ๋ย ปุ๋ยของเราก็ชื่อเดียวกับดินนะคะ Education นะคะ เดี๋ยว ท้ายๆคลิปเราจะมีวิธีรดให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ช่วงนี้เก็บเอาไว้ใน ในบ้านผักนะคะ ราวๆกลางเดือน กลางเดือนหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตวิธีตัดใบตัดกิ่งนะคะเพื่อนๆ นี่เราลงต้นมะเขือไว้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ วิธีรดน้ำก็ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ย เอ่อ ชื่อเดียวกันนะคะ Education Plant Food นะคะ ชื่อเดียวกับดินค่ะ วิธีรดก็เคล็ดลับไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆใส่ปุ๋ย ใส่ทีละนิดทุกครั้งที่เรารดน้ำนะคะ มะเขือชอบน้ำนะคะ ต้อง ต้องรดสม่ำเสมอนะคะ ช่วงนี้ ใส่นิดเดียว ต่อ ต่อน้ำ เอ่อ ถัง ถังหนึ่งของเรามันสิบลิตรนะคะ ก็ใส่ไป ใส่ไปนิดหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ทุกครั้งที่เรารดน้ำนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยชนิดนี้ลงไปค่ะ ปุ๋ยชนิดนี้มันจะมี คุณค่าอาหาร เอ่อ สาร สารอาหารที่เลี้ยงมะเขือ มีทั้งป้อนดอก มีทั้งใบ มีทั้งราก มีทุกอย่างเลยนะคะ คือรวมกันหมดนะคะ สูตรเสมอนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีช้อนอะไรมาให้ เอ่อ ถ้ามีน้ำฝนก็ยิ่งจะดีค่ะ ใส่แค่นี้นะคะ ต่อน้ำสิบลิตร และมะเขือถ้าหากร้อนเกินนะคะ อยู่ในบ้านผัก ก็ไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าเกสรของมันจะแห้งค่ะ ถ้าหาก เอ่อ เพื่อนๆมีบ้านผัก ปลูกลงดินก็ต้องเปิดหน้าต่างเปิดประตู ให้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดร้อนเกินมะเขือก็จะไม่ดกค่ะ หวังว่าเพื่อนคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนในเมืองหนาวหรือว่าเมืองร้อน เอ่อ เข้าใจวิธีปลูกมะเขือ เราอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้มีมะเขือเก็บเหมือนในสวนของเรานะคะ ลูกใหญ่มาก บางลูก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กรัมนะคะ ลูกอ้วนๆ วิธีปลูกมะเขือที่สำคัญที่สุด ก็คือดินนะคะ ดินจะต้องถูกต้องและให้ปุ๋ยถูกต้อง และเราก็จะได้ผลออกมา เอ่อ ดีมากมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกแรกเราต้องเด็ดนะคะ เพราะว่า ตำราของเราดอกแรก เอ่อ ลูกจะไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ และคลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ชมวิดีโอคลิปของเราจนจบ เราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ